สวัสดีค่ะ พบกับช่องปางรี่ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศตอนค่ำๆ ตอนหกโมงค่ะ หกโมงตรง ตะเวนตกดินแล้ว ช่วงนั้นน้ำจะท่วมทางตัวนี้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้มันบกแล้ว ปกตินี่ขาวเบิดเลยแถวนี้พี่น้อง ตอนนี้บกแล้ว ท้องฟ้าสวยสดใส สีส้ม ตอนตะเวนตกดินเนาะพี่น้อง ก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วทั้งนั้น เป็นถนน หน้าเขาเฮาเนาะ เขางามอยู่จ้ะหน้าตัวนี้ แต่บ่แม่นหน้าเจ้าของดอก แต่ว่าหน้านี่หักหญ้าอยากหลายแหน่ ชมบรรยากาศสวยๆเลยพี่น้อง พบกันใหม่กับช่องปางรี่ชาแนลเด้อจ้า มีหยังกะถ่ายจ้า อยากกะกิน บ่อยากกะอย่ากินเพิ่นว่า <laughs> เห็นหยังกะถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มีบรรยากาศถ่ายน้ำท่วม มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้เบิ่งเนาะ ก็งามอยู่จ้า จั่งใดก็ลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ